ท่านผู้มีเกียรติครับเราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ
ผู้ฟังเอ๋ยมาจักกาวภาคพื้นปางกรตอนปฐม ราชวงศ์แดนล้านสร้างหุ่งเฮืองมาน่านลำพญาเมืองแสนผู้ข้องคำตุ่มเมืองพวกพ้นภัยนครศรีสัตนาคณหุตอุตมะราชธานีจังใดเจริญลุ่งอยู่นาน แต่หังหากเกิดเหตุข้านหมองมนล่าขี้ หากแม่นมีกะลี่ยุคทุกเข็นกำเว้นตอง บ้านเคยเหลืองเมืองบ่เคยหอนพัดซับแปรปันเปลี่ยนจังได้หนีแตกเมียนไปค้นกำทั่วสถานสั้นแล้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดสักกาเจ้าสร้อยจากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ครับ สำหรับโรงเรียนสว่างวีระวงศ์นะครับเป็นโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ ตั้งอยู่ในตำบลสว่างครับอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ ในวันนี้ ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการแสดงครับ
กล่าวถึงองค์เอกท่านเจ้านางศรีสุมังคละ พากันหนีอพยพล่องแพไปทางกัมพูสงอหอคำบอนพระคู่พ้นสมิกปฏิบัติเจริญลำทางถ้ำให้สนเพิงเปิงมูเศร้าเผาเสือโห้มเข่าแม่นกาวขอน้ำญาท่านก่อนสั่นแล้ว
ขอบคุณอาจารย์จิราพรธรรมเจริญครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์พันธิพาสุตาสุขครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ทุกท่านเลยนะครับ การแสดงชุดสักกาเจ้าสร้อยนี้มีคณะผู้ฝึกซ้อมนะครับก็คือนางสาววศินีทองบริสุทธิ์นายวีรยุทธ์บุตรดาโจม แล้วก็ได้รับการสนับสนุนการดำเนินงาน จากคณะครูและนักเรียนโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ทุกคนเลยครับ
งามงามลำทะเลิงทวันเฮืองหุงพ่อตะสมมาทุ่งงามแล้วแสนสะอ่อนเมืองนาครจำปานากุรีสีมีนางนาฏสตรีหูบงามของเขาน้ำนางเผานางแพงว่างามทรงว่าผุดพองหูบของสมสติสีสางอยากสู้คำดำรงพุทธศาสนาว่าเลื่อมใสศรัทธาต่อสังฆาองค์เจ้า น้ำนั้นเดินยาท่านเดิมเงา แต่เดิมเงาพระคู่พ้นสาเมกนางสิขอย่อน้อมถวายอาณาเมืองให้ประเทืองยังดังห่มโพสีขอเพิ่งบุญบารมีให้เป็นสีเมืองบ้านพระคู่ท่านไต่ตองทวนที่จังได้ก้าวจ่าตานบ่ควรไข่ดอกนาย้อนหูว่าตนนั้นเป็นสงฆ์สิบ่ขอดำรงจังประทานแก่วงเสือโดยเอื้อเฟื้อใจตั้งประทานต่อให้ดำรงวงเสือสมควรแล้วนั้นนาเศร้าไผ่ฟ้าทะเลืองลาดบารมีเมืองนครแห่งนี้ น้ำจำปาสักแต่เข้าพุ่น
สายสัมพันธ์อันแก่นมั่นปองดองกันแต่ข้างก่อนได้หุ่งเฮืองบ่มีหอนสองนอเจ้าเข้าห่วมกัน ปานลำโขงสายยาวบั่นไหลหาดกันได้ใสสุม ตุ่มหมู่ม่วนไทยพี่น้องสะล้านสนห่มเย็นมาเป็นทีมาแต่บอนเบืองเรื่องเล่านั้นเพิ่นจาขานสืบฮักษาดำลงมันนอบน้อมศาสนาเอาพระธรรมพุทธาเจ้าเป็นเข้าวาน้ำสองจังหุ่งเฮืองเลืองลือกองตาบเท่าปัจจุบันสั้นแล้ว
วรณีดีที่ดีงามแสนเลิศล้ำนครรุ่งเรืองสืบเนื่องเมืองบ้านเชื้อสายทั้งองค์หนอไทยเชื้อสายเจ้าปังคำมันแก่นโดมดาเมืองบ้านสัมพันธ์ต่อกันจำปาสักนครหลวงเจ้าสร้อยสีสมุทรพุทธังกูลถือเป็นคุณบุญเก่ายาวไกล เรื่องวิไลในการยามนี้ปาชาชีสุขีดีลายโดยบุญญาเมตตาต่อไทยโปเกตเก่าหรือเไทยสื่อทำไมยิ่งแสน เขตแคว้นเจริญสืบเนื่องเป็นบ้านเมืองหุ่งเฮืองสมสมัย คำสู่ศาสนานี้ได้เรื่องรุ่งในต่อพระศาสนา
และนี่คือการแสดงชุดสักกาเจ้าสร้อยครับ จากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ครับ ใหญ่อลังการงานสร้างขนาดนี้ครับก็คือ ชุดขบวนแห่ เทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ครับ จากวัดใต้ท่าครับโอ้โหมี ล้อเกวียนหรือเปล่าฮะเขาเรียก ล้อกงจักร ที่บอกว่าอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็มาจากตรงนี้นะฮะ
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนนะคะ อันนี้ก็งานดีใช่ไหมคะ อ๋อดูกลองยาว ขอบคุณกิตรงยามาฮ่า
เอาสวดสวดพี่น้องสวดสวด
สู้ๆให้ใครคะ
สวดสวดให้ แล้วแต่
สงสัย สงสัยต้องได้ตามคุณหมอจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมของเรามีอาการเหมือนจะขาดอากาศ
ครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ ผู้บรรยายก็เริ่มแบบบรรยายไม่ถูกเลยครับหันไปทางไหนก็มีแต่สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
กล้ามเป็นมัดๆเออ เออ หยวบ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 
อันนี้ดูไม่ใช่การแสดงแล้วนะครับ ดู
บุญบ้านเฮาไม่เมาก็หมวนได้ เออเออ
มันในอารมณ์จริงๆ ร้องสดๆเลยเนี่ย ทำถึงอีกแล้วทำถึงอีกแล้ว
เออ ขอบคุณสังคีตอีสานโรงเรียนร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เออ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว
เออ
<laughs>
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าจังหวัดกาฬสินธุ์มาแล้ว
โอ้โห
เออ เออ ขอบคุณโรงเรียนร่องคำสังคีตศิลป์นะคะซึ่งมาแสดงให้เรามีความสุขกันนะคะแล้วร้องสดด้วยนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะสวดสวดให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ครับ อ่อนซอนเนาะ
ท่านผู้ว่าเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อครับ ท่านผู้ว่าบ้านๆของเราเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ที่ไหนก็ทำให้พื้นที่นั้นเจริญ
โอ้จริงๆเชียว